สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงยีนผู้ชายขาสั้นนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP ค่ะ 45 โล ราคา 6,000 บาทจำนวนตัวนะคะเราประมาณการ 80-100 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 60 บาทจ้า
ใช่แล้วค่ะลูกค้าค่ะ
ค่ะ
รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ ลูกค้าค่ะเป็นกางเกงยีนชายขาสั้นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือแบบว่า เป็นยีนชายล้วนเลยนะคะ
จ้ะ
ลูกค้าค่ะเป็นทรงขากำลังดี เป็นแบบว่าสั้นเหนือเข่าสั้น 5ส่วนมีมาหมดเลยนะค่ะ
ค่ะ ใช ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้ายีน เป็นกางเกงยีนผู้ชายขาสั้น
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อยีนนะ แต่ว่าเรื่องสีนะคะ ลูกค้าจ๋าสียีน สีเข้ม สีสนิม สียีนฟอกนะคะ
ค่ะ
สียีนแบบว่าสีขาวสีน้ำตาลนะคะ ลูกค้าจ๋ามีคละมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เป็นเนื้อยีนนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะเป็นแบบว่าหมวดของผู้ชายถ้าลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าขายงานผู้ชายอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แนะนำเลยนะคะลูกค้าค่ะแนะนำหมวดนี้เลยคือผู้ชายเขาต้องมีเนาะของต้องมีนะคะลูกค้าค่ะแล้วก็แบบว่าใส่ได้ทุกโอกาสเลยนะคะ
ใช่ค่ะ จ้ะ ใช่ค่ะเลยใช่ค่ะ
อ่ะ
ลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด A ของบัคเรานะคะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายนะคะ
บอดี้โกฟค่ะ
5-15% ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ ซิปแตกกระดุมแตกนะคะ อาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะต้นทุนเพียง60 บาทเท่านั้นลูกค้าสามารถเอาไปขายทำราคาได้
ค่ะ ได้ค่ะ
ขาสั้นราคาหนึ่งขา3ส่วน4ส่วนราคาหนึ่งนะคะลูกค้าค่ะต้นทุน60
ค่ะ
บาทลูกค้าเอาไปขายตัวละ100ก็ยังได้
ได้ค่ะ
120ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วก็ยิ่งเป็นเนื้อยีนนะคะอาจจะทำราคาได้ที่หลากหลายเนาะบางตลาดอาจทำราคาได้ที่สูงนะคะบางตลาดอาจจะราคาได้แบบว่าไม่แรงมากนะคะ
จ้ะ ใช่ค่ะ จ้ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ตามหากางเกงขาสั้นผู้ชายนะคะ แนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้ เป็นกางเกงยีนขาสั้นผู้ชายนะคะ ลูกค้าจ๋า เรื่องทรงเรื่องไซส์มีคละมานะคะ
บิ๊กจอนค่ะ
ลูกค้าจ๋าเรื่องทรงเรื่องไซส์มีคละมา ส่วนขาสั้นอันนี้ขึ้นอยู่กับความสูงของแต่ละท่านด้วยนะคะลูกค้าจ๋าบางท่านอาจจะสูงเหนือเข่าบางท่านอาจจะสูง
ใช่ค่ะ
เลยเข่านะคะ ลูกค้าจ๋าโดยประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเน้นเป็นกางเกงยีนผู้ชายขาสั้นนะคะ
ใช่ค่ะแล้วเรื่องไซส์ของเขาก็มีคละมาเลยนะคะเริ่มตั้งแต่แบบว่า30เนาะ
ค่ะ จ้ะ
30 32 34 36 38มีมาหมดเลยนะคะแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ของญี่ปุ่นนะคะลูกค้าขา อาจจะเป็นเน้นที่ไซส์เล็กเนาะไม่ใหญ่มากนะคะ
ใช่ค่ะ อ่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแบบเป็นไซส์คนไทยโดยทั่วไปนะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงสุดท้ายของวันนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าเราทิ้งท้ายด้วย กางเกงยีนผู้ชายขาสั้นนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ
ค่ะ
สามารถ CF ได้เลยนะคะ กระสอบนี้ 45 โล ราคา 6,000 บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการ 80-100 ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 60 บาทค่ะ
ใช่ค่ะ เรื่องแบรนด์ของเขาก็จะมีแบบว่าแบรนด์มาหลากหลายเลยนะคะ ลูกค้าค่ะอย่างที่เจอไปเอ็ดวินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บิ๊กจอนนะคะแล้วก็จะเป็น
ค่ะ
แก๊ปนะคะ Uniqlo นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ อะไรนะแอร์วอล์กเหรอคะ
หลากหลายนะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะ หลากหลายจริงๆอุ้ยลีพี่นางลีก็มีมานะคะลูกค้าค่ะป้ายของเขาก็มีมาเลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋า
อันนี้ ไซส์ค่ะ
ทักทายกันช่วงสุดท้ายนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ลูกค้าจ๋าเราทิ้งท้ายด้วยกางเกงยีนผู้ชายขาสั้นนะคะ
ค่ะ
เป็นงานญี่ปุ่นของเรา เรื่องทรงนะคะ ลูกค้าจ๋ามีคล้ามานะ เรื่องไซส์มีคล้ามานะคะ ลูกค้าจ๋ามีตั้งแต่เอว28ขึ้นไปเลยนะ
ค่ะ
เอว28เอว30 32 34นะคะ36นะคะ มีคล้าเคล้ามาจ้า
ใช่ค่ะ บางตัวอาจจะบอกไซส์เป็น 32 นะคะ บางตัวอาจจะบอกไซส์เป็นไซส์
ค่ะ
M ไซส์ L อะไรประมาณนี้นะคะ
จ้ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นแนะนำให้ลูกค้าแบบว่าลองไปคัดทำราคาดูนะคะไซส์เล็กอาจจะขายราคาหนึ่ง
จ้ะ ค่ะ
ไซส์ใหญ่อาจจะขายอีกราคาหนึ่งนะคะ
ค่ะใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าใครที่แบบว่าตามหากางเกงยีนผู้ชายนะคะ ก็แนะนำเป็นงานตัวนี้ได้ เป็นกางเกงยีนขาสั้นผู้ชายนะคะ อาจจะมีคล้ายๆกับ3ส่วนนะคะ ลูกค้าจ๋าติดมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสั้นนี้ขึ้นอยู่กับความสูงของแต่ละท่านด้วยนะคะลูกค้าจ๋ามีแบบสั้นเหนือเข่าแล้วก็มีแบบเลยเข่ามานะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแต่ยังคงเน้นที่เนื้อผ้ายีนนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นสินค้าคัดเกรด A ด้วยนะคะ อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายนะคะ
ค่ะ
ขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะ 5-15% นะคะ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทรักเรานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า ทิ้งท้ายนะคะกับกางเกงยีนขาสั้นผู้ชายนะคะ ลูกค้าจ๋า45 โลราคา
ค่ะ
6,000 บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมาก คุณภาพเกรด A ลูกค้าจ๋าเกรด A ของบัคเราเหมือนที่แจ้งเนาะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายนะคะ 5-15% นะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เอ็ดวินนะคะลูกค้าค่ะ
อันนี้อะไรเอ่ย
เอ็ดวิน อันนี้ป้ายของเขานะคะ
ป้าแบรนด์ยี่ห้อ
เอ็ดวินมีมานะคะ
ค่ะ
รีมีมานะคะ
มาค่ะ
แก๊ปมีมา ยูนิโคมีมา
มาค่ะ
แอลวอล์กมีมานะคะ
มาจ้ะ
แล้วก็แบรนด์หลากหลายของเขาด้วยนะคะลูกค้าคะมีทั้งแบบว่าแบรนด์ที่รู้จักแล้วก็เป็นแบรนด์ทางโซนบ้านเขานะคะ
ใช่ค่ะ จ้ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์มีคละเคล้ามานะคะ ลูกค้าจ๋าวายอันนี้อะไรเอ่ยแวนก็มาอ่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์ยี่ห้อป๊า
พี่นางลี รีมาอีกแล้วค่ะ
ด
ลูกค้าค่ะลีนะคะ
ค่ะ
ลีเป็น503นะคะลูกค้าค่ะ
ป๊าด
อันนี้ไซส์36นะคะ ลูกค้าค่ะ ลีมีมา
มาค่ะ
ถ้าแบบว่าพูดถึงเกงยีนผู้ชายนะคะบ้านไหนก็ต้องมีนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ผู้ชายที่
ใช่ค่ะ
คนไทยของเรานะคะ ก็ใส่ไซส์ประมาณนี้
ค่ะ
คือเขาไม่ได้ใส่สั้นมากนะคะแล้วเขาก็ใส่กำลังดีเลยนะคะ
จ้ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นเนื้อผ้ายีนนะคะสีเข้มสีสนิมนะคะลูกค้าจ๋าสียีนฟอกนะคะหรืออาจจะเป็นแบบว่ามีลายบ้างนะคะเป็นยีนสีดำสีน้ำตาลนะคะลูกค้าจ๋าแต่ยังคงเน้นเป็นที่
ค่ะ ค่ะ เนื้อยีนนะคะ
เนื้อยีนนะคะ
ฟ้า60 บาท
จ้ะ
60 บาทเท่านั้นนะคะ ต้นทุนเพียง 60 บาทเท่านั้นอ่ะวิแรนค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
ลูกค้าอาจจะคัดทำราคาได้
ได้ค่ะ
อย่างถ้าเป็นยีนสีเข้ม ลูกค้าอาจจะขายตัวละ100ตัว150 หรือว่าบางตัวอาจจะเป็นยีนแนวแบบว่าวินเทจเนาะ
ได้ค่ะ จ้ะ
ถ้าเป็นยิ่งเป็นวินเทจนะคะ ลูกค้าขาราคาของเขายิ่งสูงนะแต่ทางนี้ทั้งนั้นนะคะ
ใช่ ค่ะ
ลูกค้าขาอยู่ที่ลูกค้าดูเป็นนะคะ
จ้ะ
ว่าเป็นยีนที่แบบตลาดเขาเล่นหรือเปล่า หรือว่าเป็นงานวินเทจหรือว่าเป็นงานรุ่น
อ่า
limited หรือเปล่านะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าบางตลาดบางกลุ่มนะคะลูกค้าจ๋าเขาก็จะมีงานเล่นของเขานะคะจะเป็น
ค่ะ
ยีนรุ่นนี้นะคะลูกค้าจ๋าก็คือเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นกลุ่มของเขาอีกทีหนึ่งนะคะเป็นเฉพาะของเขาอีกทีหนึ่งแต่ถ้าทั่วไปแล้วนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุน60
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บาทโดยทั่วไปนะคะลูกค้าขาย199ก็ได้ลูกค้าขาย100ก็ได้ลูกค้าขาย250ก็ได้แต่เหมือนอย่างที่แจ้งนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดของลูกค้าอีกทีนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าขายอยู่ที่กลุ่มลูกค้าจริงๆนะคะ
ค่ะ
บางตลาดทำราคาสูงได้ บางตลาดอาจจะราคาที่ซอฟต์หน่อยนะคะ
จ้ะ
แต่ต้นทุน
ค่ะ
60 บาท เนื้อยีนอย่างนี้นะคะ ลูกค้าคะแนะนำเลยให้ขายหลักร้อยนะคะ 150 199นะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่า
ได้ค่ะ
2ตัวนี่คือ500ก็ยังมีนะคะอ่ะตัวนี้เป็น
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋า
Wrangler ค่ะ
ตาแบรนด์ยี่ห้อ
แบรนด์มาทุกตัวจริงๆค่ะ
หลากหลายมากอ่ะแบรนด์ยี่ห้อของเรานะคะลูกค้าจ๋า Body Glove จ้า Body Glove ก็มาอ่ะ Body Glove มีมานะคะลูกค้าจ๋า Uniqlo มีมา
มีมาค่ะ มีมาค่ะ
GU มีมา
มีมาค่ะ
แล้วก็ Edwin มีมา
มีค่ะ
แล้วก็ลีมา
มาค่ะ
แล้วอะไรอีกนะคะ
Wrangler ค่ะ Gap ค่ะ
Wrangler มา แวนมา
โอ้โห
ปาดแบรนด์
แค่พูดถึงแวนแวน แค่พูดถึงแบรนด์นะคะลูกค้าค่ะ
อ่ะ
ก็หลากหลายแล้วนะคะ
ใช
ยิ่ง่เป็นแบรนด์ลูกค้าค่ะยิ่งคัดทำราคาได้
ค่ะ
ต้นทุน 60 บาท ลูกค้าไปขายตัวละ100ได้ ตัวละ150ได้
ได้ค่ะ
หรือว่าบางตัวนะคะ ลูกค้าค่ะสามารถคัดแยกทำราคาได้ที่สูงกว่านี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มด้วยนะ45 โล 6,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋า45 โล 6,000 บาทต้นทุน60 บาทต่อตัวลูกค้าจ๋า60 บาทต่อตัวลูกค้าขาย199 ลูกค้าขาย100 ลูกค้าคัดแยกออกมาค่ะแบรนด์ยี่ห้อค่ะลูกค้าสามารถอัพทำราคา200อัพได้นะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ลีค่ะ ปา ดลีไซส์กำลังดีแล้วพี่นะไซส์ 32อ่ะถ้าเป็นผู้ชายสูง
ปาด
155 ก็จะประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะประมาณ
จ้ะ
เลยเข่ามานิดนึงนะคะแต่ถ้าผู้ชายสูง
ค่ะ
160 ขึ้น
จ้ะ
อาจจะแบบว่าพอดีเข่าหรือเหนือเข่าขึ้นมานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเพราะฉะนั้นเหมือนอย่างที่แจ้งนะคะ ลูกค้าจ๋าจะสั้นประมาณไหนอันนี้ขึ้นอยู่กับความสูงของแต่ละท่านด้วย แต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็แบบว่าเป็นทั่วไปนะคะลูกค้าจ๋าเป็น่ไซส์เป็นความสั้นโดยทั่วไปเลยนะคะ
ใช ค่ะป้า เอ็ดวินพี่นางค่ะลีเอ็ดวินมาต่อๆกันเลยนะคะเรื่องแบรนด์นี่ของเขาดีมาก
จ้ะ จ้ะ ใช่ค่ะ
ดีจริงๆนะคะสำหรับงานญี่ปุ่นของเรานะคะ ลูกค้าค่ะ
จ้ะ
ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ซื้อยอดครบ 20,000 ได้ส่วนลด 1,000 บาทนะคะ
ค่ะ
คือหมวดนี้คือคุ้มมากคุ้มจริ่งๆเลยนะคะ
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ F ได้
ได้ค่ะ
ตามรีวิวนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าอยากลุ้นเอง อยากเปิดเอง เรามีกระสอบใหม่พร้อมจัดส่งนะ ในราคา 6,000 บาทคุณภาพเกรด A เหมือนกันจ้า
พี่นาง หนูมาอีกแล้วลี เรื่องไซส์ของเขาก็มีค้ามาเลย
ค่ะ
32 34 30 36 มีมาหมดจริงๆนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะ ดูที่กระดุมของเขานะคะ ลูกค้าค่ะตีตามมาเลยนะคะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจะเอาใจดีวันนี้
อุ๊ย อันนี้อิฟก่อนอิฟก่อน
ใจดี วันนี้ใจดีรีวิวให้เห็นทุกตัวเลย
โอ้ my god
ลูกค้าจ๋าตั้งแต่เปิดกระสอบตัวแรกถึงตัวสุดท้ายเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้นะคะ ลูกค้าค่ะอันมิ้นปิดท้ายด้วย
อ่ะ
เอสวินค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สินค้าหมวดนี้เป็นกางเกงยีนขาสั้นผู้ชายนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะ 45 โล ราคา 6,000 บาทจำนวนตัวนะคะเราประมาณการ 80-100 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 60 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น LINE เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางค่ะ คือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ